เขียนเลขตารางไว้ก่อนหนึ่งสี่สอง
หกห้า
เลขตาราง
ห้าสี่
แถวบนหนึ่งสี่สอง
ห้าสี่
แถวที่สองห้าแปดเก้า
แปดสี่
อืม
แปดสี่
หนึ่งสี่สอง
สองแปด
นี่ปะ
เดี๋ยวยังขีดเขียนไม่ลด
อืม
เลขตารางนะพี่น้องนะ
สองแปด
หนึ่งสี่ นี่แหละเคสที่ผ่านมานี่
สอง
ห้าแปดเก้า
ปล่อยศูนย์สี่บอกหนึ่งกับศูนย์แทนกัน
นี่บ่
หนึ่งสองสาม
มาเขียนตรงกันเลย
เลขสามตัวกับแปด
สี่ห้า
ห้าตรงกับเลขหนึ่ง
สี่หก
แปด
เก้า
สี่หก
นี่แหละ
มีตัวเดียวป่ะสามตัว
บันนี้ก็ก็มีเท่านี้แหละไม่คู่เดียว
ครับ
ขีดตาราง
บันนี้ก็วงกลมไว้บันนี้
วงกลม
แปดหก
แปดหก
เลขในตารางขีดไป ขีดเลย โอเค
ตัวเด่นแปดหก
แปดเก้า
แปดเก้า
สี่หก
สองตัวเลยเขียนมัน
สี่หก
แปดหก
เก้าสอง
แปดหก
แปดหก
สามเก้า
สี่หก
สองแปด
สามเก้า
อ้าวดอกจันดอกจันไว้บัดนี้ ดอกจันไว้แปดหก
สามเก้า
โต้
แปดหกคือเด่นเด่น
แปดเก้า
หกห้า
สี่หก
เขียนอีกแถวหนึ่ง
เก้าสอง
อืม บอกเอง
เอาคู่เดียวโคโลบัดนี้
แปดเก้า
คู่เดียวโคโล
จ้า
ตัวเดียวเน้นๆ
ตัวเดียวโต
แปด
แปดหก
โล
เก้า
แปดหก
แปดหกตัวเน้นนะครับ
จ้า จ้า
เก้าสอง
ให้หาดาวเล่นบ่
ทักดาวครับทักดาว
จักหลายดาวจักสิบดาวอยู่สิบดาวอยู่
สิบดาวป่ะครับ
ศูนย์สี่
บู๊ ยมั่นใจคักมือนี่
แม่ตีเพิ่นมักแห้ง
อืม
มักหกแปด
ห้าแปด
โอ้ มากูเปลี่ยนมาเมตีละ
แปดหกก็กลับกันคือเก่าแหล้วเนาะ
ห้าหก
อืมแปดหกหกแปดน่ะ
บ่เป็นหยังดิหนึ่งสี่เอาเพิ่มนี่เคส
แปดห้า
เคสย่าน เอฟ ซี บ่ซื้อให้หนึ่งกับศูนย์เป็นเลขตัวเดียวกัน ที่พลาดมาสอง
ครับ
สองแปด
งวดนั่นปล่อยหาศูนย์แล้วมันบัดออกหาหนึ่งเนาะ เอฟ ซี มันละมาแทนกันบัดนี้ปล่อยศูนย์สี่ก็ออกหนึ่งสี่บัดนี้
หนึ่งสี่
งวดที่หนึ่งหนึ่งสี่เนี่ยยายไม่ตีสอนแต่ว่ามันฝันล่ามก
อันนี้เขียนสาม
อืม
หนึ่งสี่เนี่ย
ตัวครับ คู่เดียว
ฝันเป็นแต่อยากหัวว่าอยากว่าอยากสอนดอก เอฟ ซียายสอนต่อ
ตัวใด
แปด สี่หก
ที่ว่าหนึ่งสี่นี่
เนี่ยแปดสี่หกโอเค ตัวเน้น
ว่ามันสิ มันก็มีเหมิดอยู่นี่แต่ว่าจะสิจับตัวใดนี่แหละนี่เนาะ
ตัวเน้น
วงกลมแปดหก
แปดหก
แปดเก้า แปดหก แปดเก้า
สี่หก
สี่หก เก้าสอง
ยบ่ออก
โอ้ของแม่นวลเราเห็ดมันแล้ว เก้าสอง
ให้ไรบ่
แปดหก
แปดเก้า
แปดเก้า
สี่หกเก้าสอง
สี่หก
สี่หก
เก้าสอง
ปากกาสีแดง
สามเก้า
สามเก้า
จะบ่มีปากกาสีแดงบ่
อืม ใส่ลงไปสีชมพู
สองแปด
สองแปด
สีชมพูนะ
เอา ใส่ดาวติด
ทุกเทียทุกเทีย
เอา
ดาว
ที่ถอดในสามหางนี่เลข
เอาเบิ่ง
เบิ่ง
ตัวดอก
ดูตรวจ
เบิ่งดูแม่ตี
ตรวจข้อสอบตรวจข้อสอบ
มันแม่นบ่ เป็นแต่พี่น้องเพิ่น เข้าใจบ่เขียน
อืมเข้าใจอยู่
เขียนไว้แต่เบิ่งคือแบบนี้
ดูก่อนดูก่อน
มันได้ยักหางนาย
นับเบิ่งดูมันคือเข้ากันบ่
สิบหางบ่
สิบเอ็ดหาง
ขาดตัวใดขาดหนึ่ง
ขาดหนึ่งสี่
หนึ่งสี่มีบ่อยู่นี่มี
บ่มีอยู่เอามันขาดตัวใดวะหนึ่งสองสาม
ฮะ
มันสิบสองหางมันเกินสิบสองหาง
สิบสองหางครับ
สิบเอ็ด สิบเอ็ดหรือสิบสอง
สิบสอง
มันเป็นจักหาง
สิบสองหางซ้ำกันโอ้สิบเอ็ด
สี่สามสิบสอง
สิบเอ็ดเด้
บ่
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
ถ้ามาสิบสองนี่กับเลขสามตัวเท่านั้นตัว
อืม
บ่
ไม่ต้องนับดอกเลขสามตัวนี่ก็
เบิ่งว่าของพอสินมันขาดตัวใด
จังว่าเบิงเบิงมันขาดตัวใดมัน
มีตัวเพิ่มมีตัวหนึ่งอยู่
มันมันมันสิมีตัวขาดอยู่เบิงแปดหก
สิบสองคู่
แปดเก้า สี่หก เก้าสอง สามเก้า ศูนย์สี่ หกห้า หกห้า
สิบสองหางเพราะมันมันสีมันแขวละสีไม่ตี
ห้าสี่
สิบสองคู่
โอ้มันเป็น ห้าแปดว่ามีดิ มันเป็นหาสี่ หาสี่กับแปดสี่
แต่บ่มีคือว่าเบิ่งหันบ่มีเพราะ
หาแปดว่ามีดิ
มันมีสิบเอ็ดทางหนึ่ง
นั่น แม่น
น่ะพอเห็นเสือสินได้เขียนกับน้ำเสือสินนะ
สามตัวเลยทีนี้
ห้าห้าแปด มันขาดอยู่นี่มันจะมันจะ
อืม
ขาดตัวใด
เป็นหาสี่
หาสี่
หาสี่กับแปดสี่
เนี่ย
นี่
ผู้บอกผิดแล้วว่านี่มันเลยผิด
เขียนตามคำบอกเด้
บ่แม่นดิ
เออ
มามามา
ถ้าว่าหาสี่กับแปดสี่แหม่
มา มา
ทางเด้อ เอฟ ซี แม่ตีเฮ็ดไปจังซี่ละ วิทย์ถือก็อย่าว่าแม่ตีเด้อเลขร้อยตัวเนาะ แค่เป็นแนวทาง
ตัดออกมาให้ได้เหลือซ้ำนี่
ที่บ่ถือก็ขอโทษขออภัยทุกๆท่านเด้อ เอฟ ซี ที่ผ่านมาน่ะมันมาออกหาหนึ่งเกินได้เนาะเลข ยังมาแรงสามแปดก็ยังมาเข่าอีกอยู่เนาะ
ครับ
แม่ตีมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์กว่าครับมื้อนี้
เจ็ดสิบแปดสิบเอาเท่านี้ละหน้ายาวหลายเลยหลายๆฮะมันบ่ถือ แค่แนวทางเนาะผิดถือก็
ไป ไปหันไป
ขอโทษขออภัยหลายๆ
เอาจิกตรงนี้แป๊บนึง เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวกล้องอื่นเพิ่นสิได้เบิ่งบาดนี้ โอเคแม่ตรีผ่าน
ตัด
ตัวมักตัว
มันเลขสามอันติกันเนาะได้ตัดจังได๋ได้ตัดหักพีก็จะได้น้อง ตัดมันก็มันตัดก็ได้ซ้ำนี่
มักที่สุดที่สุดตัวใดก็ไม่ตี
ที่ซื้อคู่เดียวบอก
ครับ
คู่เดียวกะแปดหก
แปดหก
จ้ะ
ตัวเดียวโคโล
จ้ะ
ตัวสอบเลยครับ ตัวสอบ
อันจะเอาสองคู่นี่ก็แปดหกกับเก้าสองละจ้ะ
แปดหกกับเก้าสองขันเอาสองคู่ขันเอาสี่คู่
จ้ะอันเอาสองคู่ เอาสี่คู่ก็ซื้อวงกลมให้ละ เอฟ ซี
ครับมันเป็นหกคู่เนาะที่วงกลมเนาะ
จ้ะ
หกคู่หกหาง
เห็นชัดบ่โศกไส้จักชัดบ่ชัดต้องบ่ปาก
ครับเป็นแน่นอนครับ เอฟ ซี ผมตะคนนม
จ้ะ
เอางบหน่อยทุนหน่อยพี่น้องงบหน่อยทุนหน่อยก็งบน้อยทุนน้อยงบน้อยตัวใด
แปดหกกับเก้าสอง
แปดหก เก้าสอง
ขันมากตัวเดียวโคโลกับแปดหกละจ้ะ
ครับแสดงว่ามักคักเนาะแม่ตีเนาะแปดหกเนาะ
จ้ะ
เอาไม่ทิ้งแยกไว้จักหน้อยนะครับแยกแยกให้เอาเลขในตารางมีหนึ่งสี่สองห้าแปดเก้านะครับ
อืมแยกมา หนึ่งสี่สองห้าแปดเก้า
มึงนึงกับเขาคักคนเนอตั้งสามตัวแต่เด็กไงยังเข่าได้บางหนึ่งนี่สองสามอ่ะ
เอาเอาลงซะไม่ตีเพิ่นเห็นแล้วละ
อืม
จ้ะ
ครับ
ถืออยู่